ที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธภพคุณศิรายุท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับมาตรการขออภัยฮะไม่ใช่มาตรการการประกาศของนายกนะฮะที่ประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าจะมีการเปิดประเทศนะฮะให้ท่องเที่ยวหนึ่งพฤศจิกายนนี้เห็นว่าหุ้นนี่ขึ้นกันพรึบพรับเลย
อืม การประกาศของนายกเออ อืม อืม พลึบเลยใช่ไหมอืม
อ่า
ครับ
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ ผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ครับ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็เป็นข่าวที่เรารับทราบมาแล้วล่ะนะฮะเพราะท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวท่านก็บอกแล้วว่า
อืม
ท่านนายกก็เห็นด้วยกับการที่จะเปิดประเทศในเดือนหน้าใช่ไหมฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าการออกมาแถลงในโทรทัศน์องค์การเฉพาะกิจเมื่อคืนเนี่ย
อืม
โดยท่าทีที่มีความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็จะทำให้บรรยากาศของความรู้สึกที่ประชาชนก็มีความรู้สึกอ่อนล้ามาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วอะนะครับ
อืม
ก็จะมีความรู้สึกมีความหวังขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าในภายใต้ การแถลงการเปิดประเทศเนี่ยก็เข้าใจว่าท่านอาจจะได้พยายามเตรียมการอะไรต่างๆมาตรการต่างๆในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดเหมือนในหลายๆประเทศที่ ที่ เขาก็เปิดแล้วก็ต้องมาปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าท่านก็ได้เห็นตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ นั้นก็คงจะไม่เกิดความผิดพลาดเหมือนกับประเทศอื่นๆอย่างอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับ
อืม
นะฮะก็การไม่ต้องกักตัวเนี่ยนะครับเท่าที่พอมันมีการประกาศออกไปเงี้ยว่าไม่ต้องกักตัวเนี่ยมันมีผลแค่ไหนในการ
ครับ
จูงใจนักท่องเที่ยวเข้ามาคิดว่าจำนวนมันจะแบบพุ่งพรวดเลยหรือยังไงไหมครับ
อืม อืม
ก็จำนวนเนี่ยคงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ตามตามระบบการเดินทางระหว่างประเทศสายการบินเขาก็อาจจะมีความเชื่อมั่นในการที่จะเปิดเส้นทางบินเขาคิดว่าคุ้มเขาก็เปิด
อืม อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็อยู่ที่คนกลางก็คือสายการบินนะครับ
อ่า
ทีนี้คนจัดการทางภาคพื้นดินล่ะ
อืม
คนจัดการทางภาคพื้นดินเนี่ย
อืม
สำหรับคณะทัวร์ในรุ่นแรกๆเนี่ยก็คือคณะที่เรียกว่าคณะเอ่อ เอฟ ไอ ที เนี่ยเขาเรียกว่าเดินทางมาเองอะนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ครับ
คณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เขาอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยแล้วได้รับข่าวสารที่เป็นบวกเกี่ยวกับประเทศไทยมากแค่ไหน
อืม
มีความเชื่อมั่นมากแค่ไหนว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค เนี่ยมันอยู่ในระดับที่เขามั่นใจ
ครับ
นะครับ แล้วตัวเขาเองประเทศเขาเองไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมีมีทัศนคติที่เป็นบวกกับประเทศไทยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็ตรงกลุ่มแรกๆเหล่านี้ก็ไม่ไม่น่าเป็นห่วงนักเขาก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
อืม
ตามเมืองของเขาที่มีเครื่องบินเชื่อมโยงมาประเทศไทยอ่ะแต่ทีนี้ถามว่าคณะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ล่ะ
อืม
ครับ
อ่า
นะครับ จะเป็นยังไงเพราะในอดีตเนี่ยก่อนเกิดโควิดเนี่ยคณะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ย
ครับ
เราก็มีสัดส่วนอยู่ในทุกกลุ่มของประเทศอ่ะนะอยู่
ครับ
อืม
ในราวๆประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ว่าในบางชาติที่เป็นตลาดใหญ่ของเราอย่างจีนเนี่ยเราอยู่ได้ระดับ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์
กรุ๊ปทัวร์ อืม
นะครับ
อ๋อ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะเดินทางมาเองนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยซึ่งเราก็คาดหวังว่าตลาดจีนเนี่ยรวมถึงจีนไทเปจีนทุกจีนนะฮะฮ่องกงมาเก๊าเนี่ย
อืม อืม อืม
นะฮะตรงนี้ก็สิบ สิบสามล้านคนเนี่ยเราคาดหวังว่าจะเป็นลูกค้าสำคัญซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือของท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ก็จะไปเจรจาให้เขามีความเชื่อมั่นในการปล่อยให้นักท่องเที่ยวเอ่อ
อืม
เอฟ ไอ ที และกรุ๊ปเนี่ย ได้รับความสะดวกจากเขาหรือเปล่าจากรัฐบาลของเขาอ่ะนะครับ
อืม
คำว่าสะดวกคือเดินทางจากประเทศไทยเราอาจจะยกเลิกการกักตัวนะแต่ทางเขาอ่ะต้องยกเลิกการกักตัวของเขาด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้ากลับไปแล้วต้องกักตัว
อืม
สิบสี่ วันเขาก็ไม่ต้องทำงานทำการอันนี้ก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักของคนที่ไม่
อ่า
จะมา
ได้มีเวลาว่างมากพออ่ะมันก็อาจจะน้อยใช่ไหมฮะ
อ่า อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปนั่งคุยกันแล้วก็ต้องไปเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนประโยชน์กันนะ
อืม
นะครับ
อ๋ออืม
อืม
อ่ามันถึงจะทำให้เกิดการคล่องตัวอีกทางหนึ่งนะครับทีนี้ถามว่าการเดินทางแบบกรุ๊ปทัวร์เนี่ย
ครับ
ครับ
ทั้งไทยทั้งจีนทั้งรัสเซียทั้งเกาหลีเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นลูกค้ากระเป๋าหนักของเรานะฮะแล้วอยู่ในอันดับ
ครับ
top สิบ ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
ในกรุ๊ปเนี่ย land operator ของเราเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหน
ครับ
อืม
เออเพราะว่านี่ก็เป็นปัญหาว่า land operator เนี่ยล้มหายตายจากไปเยอะแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทางสมมุติว่าทางเอ่อเกาหลีเขาติดต่อมาที่ประเทศไทยบอกว่าจะมีสัก
อืม
ห้าพัน คนอ่ะ
ครับ
นะฮะเอเย่นต์มีเงินหมุนพอที่จะรับ ห้าพัน คนได้ไหม
อืม
อ่าอันนี้เป็นปัญหานะฮะเพราะว่าระบบ
อืม ครับ
อ่าฮะ
การท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวก่อนจ่ายทีหลังนะ
อ๋อ
อ่าอ่าครับครับ
ฮะ
อ่าไม่ได้มาแล้วก็มาจ่ายเลยจริงนะฮะค่าตัวอาจจะไม่ได้ไม่ได้แพงมากแต่ว่า
จ่ายเลย
อืม
เงินก็ไม่มีแล้วอ่ะตอนนี้ก็ทำยังไง
อ๋
นะครับ
อืม
อ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่คู่ขนานกันไปในการที่จะต้องหาทุนให้กับเขาโดยด่วน
อืม
ถ้าไม่มีนะครับก็จะเสร็จนอมินีหมดนะฮะก็คือ
ครับ
อืม
นายทุนต่างชาตินั่นแหละ พอรู้ว่าประเทศตัวเองจะเดินทางมาก็รีบมาตรงนี้เลยนะฮะมาเปิดออฟฟิศใหม่หลังจากที่ปิดไฟ
อ๋อ อ่า
อืม
แต่กุญแจล็อกอยู่นะฮะ
อ่า
ก็จะรีบมาเตรียมรอรองรับเลยอันนี้ก็จะทำให้เราเสียโอกาสที่จะแก้ปัญหาเรื่องนอมินีไปด้วยเลยนะ
อืม อ๋อ
อ๋
ครับ
อืม
อ
อันตรงนี้ต้อง
โอ้ เออข้อมูลตรงนี้
ทางกระทรวงการท่องเที่ยวต้องมองให้ไกลนะครับแล้ว
ฮะ
ครับ
ต้องรีบฟื้นฟูผู้ประกอบการท่องเที่ยวคนไทยให้แข็งแรง
ครับ
นะครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็ถามว่าถ้ามาด้วยความรวดเร็วในวาระสำคัญสำคัญอย่างปลายปีเนี่ยรัสเซียยูเครนอาจจะหนีหนาวมาเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
ครับ
รถบัสสักหมื่นคันที่จอดอยู่ในลานจอดขนาดเนี้ย
อ่าพร้อมไหมอืม
อืม
พนักงานพนักงานหมื่นคนวิ่งไปสตาร์ทเนี่ยรถติดกี่คัน
อ๋อ
<laughs>
สำคัญตรงนั้นด้วยเออ
เออ
อันนี้สำคัญนะรถ
อืม
ครับ
ติดกี่คัน
สำคัญฮะ อืม
แล้วก็รถกี่คันเนี่ยถูกโซ่ของไฟแนนซ์ล่ามเอาไว้เนี่ยมีกี่คัน
อืม
นะฮะเพราะไฟแนนซ์ยึดไปแล้วก็เยอะนะครับ
อืม
ครับผม
เอออันนี้ก็คือถ้าจะไปเจรจากันเนี่ยไฟแนนซ์น่าจะมีหลักเกณฑ์ยังไงในการอนุญาตให้เอารถมาใช้ก่อน
อ๋
ทางรัฐจะเป็นคนช่วยค้ำ
อ๋อ
อ
ประกันไหมจะเอาใบ เปิดใบงานมาแล้วก็จะเชื่อกันไหมว่าจะสามารถที่จะหาแหล่งเงินทุนมาให้เขามีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นอันนี้ต้องแก้ให้เป็นระบบด้วยความรวดเร็วนะฮะไม่
ครับ
อืม
งั้นแล้วเนี่ยกระแสที่รอบ่ามันอาจจะต้องเป็นเหมือนคอขวดละคราวนี้
อ่าอ่า
facility ต่างๆมันอาจจะยังไม่พร้อมก็ต้องบอกเขาว่ารอก่อนนะเที่ยวบินจะเปิดก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะจะเปิดเพิ่มจากวันละเที่ยวกลายเป็นขอวันละสองสามเที่ยวเนี่ยมาถึง
อืม
อืม
สนามบินรถบัสก็ไม่มีไปรับเพราะรับไม่ไหวรับไม่พอรถมันไม่อยู่ในสภาพที่พร้อม
อืม อื
นะฮะ
ครับ
ม
อันนี้อันนี้ก็ต้องไปดูแล้วเรียกประชุมหารือโดยด่วนเลยนะครับ
โอ้นี่สำคัญ อืม
อืม
ทางการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยต้อง
ครับ
กดดันให้ภาคเอกชนเสนอแผนมา
ครับ
ที่จะขอรับความช่วยเหลือเลยนะครับ
อืม
ครับ
จะทันไหมครับเนี่ยจากเวลาระยะเวลานี้ไปจนถึงที่นายกบอกว่าจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกาผมดูแล้วเนี่ย
โอ้โห ทำไปทำมาเรื่องนี้ก็
มันไม่ใช่แค่ประกาศเปิดนะมันคือการบริหารระบบเลยนะ
กระชั้นมาก เออครับผม
อืม อืม
ก็ก็ก็มีปรากฏการณ์สุกเอาเผากินแบบไทยๆมันก็เกิดขึ้นมาหลายครั้ง
โถ
นะครับ
อืม
แต่ว่าก็ทันเวลาจนจนถึงนาทีสุดท้ายมันก็ทันเวลาได้เหมือนกันมันก็มีหลายปาฏิหาริย์หลาย
อืม
อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยเราเร็วอยู่แล้วคือแบบภาครัฐเนี่ยถ้าได้ยินเสียงของผมเนี่ยท่านต้องรีบเรียกผู้ประกอบการภาค
อ่าอ่า
โอ้ใช่
เอกชนมาเลยว่า
อืม
ในแฟ้มของคุณเนี่ยมันมีแผนงานจะรองรับด้วยหรือเปล่า
อันนี้สำคัญ
ครับ
อืม
นะฮะแล้วแผนงานที่คุณรองรับเนี่ยที่มีอะไรจะขอให้ภาครัฐ
อืม
ช่วยบ้างไหมในวาระเนี้ย
ครับ
อืม
นะฮะดังนั้นไอ้ที่ขอกันมานานแล้วเนี่ย
อ่า
ผมว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาทุ่มเทการแก้ปัญหากันจริงๆจังๆสักที
ครับ
ครับ
ก็มันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเอ่อคล้ายๆว่าไม่ทันก็ต้องทันน่ะประมาณเนี้ยนะฮะเพราะว่า
นะครับ
อืม
ใช่ไม่ทันก็ต้องทันครับ
มันไฟบังคับแล้วอืม
อืม
เพราะแขกมายืนรอที่สนามบินแล้วจะให้รอรถอีกสักครึ่งวันหรือยังไง
นั่นแหละสิ
อืม
โอ้
โอ้นะฮะแล้วแล้วแนวทางสมมติว่าอันเนี้ยผมนึกภาพไม่ออกเลยจริงๆครับเอ่อท่านครับอย่างเช่นรถทัวร์ที่ไฟแนนซ์ยึดไปเนี่ยจะไปดึงกลับมาจากไฟแนนซ์เนี่ย
อืม เออ
โอ้โหมันจะต้องทำยังไงอะครับ
มันยังไง อืม
ก็ก็อยู่ที่การเจรจาของคนกลางที่จะเรียกไฟแนนซ์กับผู้ประกอบการมานะครับ
อืม
อืม
ว่าอะไรเป็นทางออกที่จะทำได้นะครับ
ครับ
ก็ก็ก็ต้องคุยกันกับผู้ที่เขาอยู่ในแวดวงของปัญหานะครับ
ครับโอ้นะฮะแล้วก็ธุรกิจที่พักตอนนี้พอเขาได้ยินข่าวนี้ขึ้นมานี่เขามีท่าทีอย่างไรบ้างครับพร้อมแค่ไหนอย่างไรครับ
อืม
โอ้ก็ดูจากกระดานหุ้นวันนี้ธุรกิจที่พักนี่ก็หุ้นขึ้นนะฮะ
ขึ้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พักเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหามากนักนะครับทันทีที่มี booking ล่วงหน้ามาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าจะเรียกคนของเขามาทางไหน
อืม
นะครับ
อืม
แต่ปัญหาเนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆว่าคนของเขาอาจจะกลับบ้านไปอยู่ชนบทแล้วหรือว่าอาจจะไปเปิดอาชีพอิสระ
อ่า อืม
ขายของออนไลน์ไปบ้างนะฮะ
อืม
ครับ
บางเครื่องของห้องพักเนี่ยอาจจะมีไม่ได้ใช้งานมาปีกว่าแอร์เออก็อาจจะไม่
อืม
ครับ
ได้เย็นอันนี้ก็
<laughs>
ไม่นานแล้วฮะ
อืม
อืม
ก็เรียกว่าทุกอย่างขอให้มีเงิน
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
เพราะคำสั่งซื้อเนี่ยมันมาแต่คำสั่งซื้อนะครับ
ครับ
อ๋อ
เงินมาทีหลังนะฮะ
เงินมาทีหลังนะอ่าเที่ยวก่อนจ่ายทีหลังนะอือหือ
เมื่อแขกมาถึง อ่าเมื่อ ใช่เมื่อแขกมาถึงแล้วเช็คเอาท์แล้วถึงจะมีเงินตามมาถ้าไปผ่านระบบ
อืม
โอ ที เอ โอ ที เอ ก็จะโอนมาให้หลังจากนั้นเป็นเดือน
อ
โอ้โ
นะครับ
ืม
ห
อ่าเพราะฉะนั้นนะมากินอาหารก่อนนะฮะมานอน
อืม อ่า
ครับ
แอร์เราก่อนนะฮะแล้วก็ถึงจะมีเงินตามมา
แต่เราต้องซื้อของสดก่อนนะอืม
อ่าใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหานะครับว่าการสภาพคล่องเนี่ยสำคัญที่สุด
อืมเอ๊ะภาครัฐนี่มองเห็นเห็นตรงนี้ไหมฮะถ้าฮะอืม
ครับ
ผมว่าไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับนะฮะ
อืม <laughs> เออ
เพราะว่าเพราะว่าคือมันพูดกันมานานแต่เพียงแต่ว่าในการพูดกันมานานเนี่ย
อืม ครับ อืม
อาจจะไม่ได้มีเรื่องของเอ่อลูกค้ามายืนรออยู่
อ่า
ก็พอพูดไปก็ไม่เป็นไรเอาเอาไว้ว่ามองแค่จ่ายเงินของเงินเดือนลูกน้องก่อนใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่จ่ายเงินเดือนลูกน้องอย่างเดียวละ
ไม่ใช่อืม
ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าของเขาก่อนด้วยนะ
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นเลยที่จะต้องตบโต๊ะคุยกันแรงๆเลยว่าจะทำยังไงนะครับ
อืม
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 มันคือการลงทุนเลยนะฮะอือหือ
ครับผม ครับเอ่อ
ใช่ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือทันทีที่เอ่อมีการประกาศเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยนะฮะ
อืม
แน่นอนแหละฮะคนคนที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยนะฮะความจนมันน่ากลัว
อืม อืม
นะฮะกลัวกลัวความจนมากกว่าโรคแน่นอนแต่คนที่กลัวโรคมากกว่าความจนเนี่ยก็มีไม่น้อย
อืม อืม
ตรงนี้แต่ถ้าคุณยุทธชัยเอ่อมีมีหน้าที่ที่จะสื่อสารนะครับกับประชาชนโดยรวมเนี่ยต้องสื่อสารยังไงให้คนในประเทศเนี่ยเอ่อรับรู้แล้วก็เข้าใจกับการเปิดประเทศท่ามกลางสถานการณ์โควิดครับ
ครับ
คือผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะมีความเข้าใจในการที่จะมีรายได้นะครับ
ครับ
อืม
รายได้จากกำลังการใช้จ่ายในประเทศอาจจะไม่เพียงพอการส่งออกอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเราต้องพึ่งพารายได้จาก แขกของเรามาใช้จ่ายเงินภายในบ้านที่หลายท่านก็คงเข้าใจ
อืม ครับ
นะครับรัฐบาลเองต้องมีหน้าที่ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปเดินเพ่นพ่านในบริเวณใกล้บ้านตัวเองอะนะฮะ
อืมอืม
ว่าเรามีระบบติดตามตัวที่ดีพอกับนักท่องเที่ยว
อืม
นะฮะเมื่อก่อนเราเคยคุยกันมานานแล้วว่าไอ้ระบบแท็กนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะที่จะติดตามเขาเนี่ย
อ่า อืม
เมื่อก่อนเนี่ยกลัวว่าเขาจะเป็นการละเมิดสิทธิ์แต่ตอนนี้เราอาศัยกฎหมายและอาศัยอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาดำเนินการใช้ตัวนี้ในการรีโมทเส้นทางของเขาได้เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหานะฮะ
ครับ อืม
เราจะรู้ว่าปัญหาตรงนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน
อืม
นะฮะก็เป็นไปตามหลักการระบาดวิทยาละถ้าเป็นเรื่องของโรคระบาดนะก็จะไปล้อมกรอบพื้นที่ตรงนั้นในการที่จะเริ่มบำบัดแก้ปัญหารักษาผู้ผู้ป่วยได้รับผลกระทบอะไรเนี่ยเราก็จะทำได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับ อืม อืม
แล้วชุมชนเขาก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นว่านักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยเราติดตามเขาได้หมดว่าเขาไปตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็เวลาเกิดปัญหาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตรงไหนเป็นปัญหาแล้วก็ทุ่มเท ทรัพยากรทางด้านบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปช่วยดูแลชุมชนนั้นว่าถ้าเกิดมีกรณีโรคระบาดแล้วเขามาตรงนั้นน่ะแล้วเกิดจะเป็นหรือไม่เป็นโรคติดต่อเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมฮะเพราะตรงนี้มาตรการในการทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยที่จะต้องใช้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีสำคัญมากเลยที่รัฐจะต้องรีบดำเนินการที่จะติดตามใช้กับนักท่องเที่ยวอะนะครับ
อืม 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 เพราะฉะนั้นจากที่เมื่อคืนที่นายกแถลงมามาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยการขับเคลื่อนของภาครัฐเนี่ยท่านมองยังไงฮะเขาเขามีการขยับกันมากน้อยขนาดไหนฮะเนี่ยอืม อืม
คือผมว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยเท่าที่เห็นสัมผัสนะฮะ
อืม ครับ
ก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมกันพอสมควรนะฮะ
อืม
แต่ก็ยังยังคิดว่าความเข้มข้นเนี่ยยังไม่พอนะครับ
ยังไม่พอนะอืม
แต่ว่าเป็นแต่ว่าแต่ว่าก็เป็นความตั้งใจของทางด้านทางรัฐทางรัฐบาลอ่ะที่ตั้งใจจะ
อืม
ให้มีรายได้เข้ามาทันทีนะครับเพราะว่าจะต้องไปกู้กันกี่รอบแล้วถ้าไม่มีรายได้ใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้อง
มันไม่ไหวแล้วจะเอาประเทศไปค้ำประกันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม <laughs> เออ
ต้องเป็นเรื่องของการเอารายได้เข้ามานี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมพันนี้เป็นเดิมพันสำคัญของท่านนายกมาก
อืม เรียกว่าเป็นเดิมพันสำคัญของนายกเลยนะอืม
นะครับ ใช่เป็นเดิมพันสำคัญครับเพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วต้องกลับมาปิดเนี่ย
อืม
เอ่อท่านก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมแล้วนะในการสัมภาษณ์ในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้า
โอ้โห
นะครับ ผมก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ
โอ้ อืม
เพราะว่าวิกฤตการณ์ถ้าถ้ามันต้องปิดอีกเนี่ยมันจะหนักแล้วนะครับ
ใช่ มันจะเป็นความเชื่อถือมันจะเป็นอะไรต่างๆที่มัน
ซึ่ง อะไรต่างๆนะและผลกระทบ
ไปหมดเลยนะ อืม
ต่างๆอะไรต่างๆของนานาชาติก็จะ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 มองเราอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านคงศึกษามาดีแล้วก็ท่านอนุทินเนี่ยท่านก็คงจะต้องรับหน้าที่หนักมากในการที่จะสั่งการให้กับบุคลากรของระบบสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยในการที่จะเตรียมตัวนะฮะวางแนวรับป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อืมใช่ อืม ใช่ อืม เพราะมันเป็นแขนสองข้างอือหือ
แล้วเรา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเปิดประเทศเนี่ย
ครับ
ท่านต้องมี การประชาสัมพันธ์
อืม
ตามมาด้วยนะฮะที่จะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยรู้สึกเบิกบานใจในการท่องเที่ยวในประเทศด้วย
ใช่ ใช่ อือหือ
นะครับเพราะเราเชิญแขกมาแล้วเนี่ยถ้าในประเทศก็ยังไม่เที่ยวกันหรือว่า
อืม แต่ยังซบเซายังหงอยหงอยเหงาเหงายังยังไม่พร้อมที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโอ้มันก็
ยังขับรถไป ยังไม่มีอะไรมากยัง ยังแค่เพียงขับรถไปกินลูกชิ้นที่ชายหาดใกล้ๆแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืมมันไม่ใช่
นะฮะ เอ่อส้มส้มตำก็ยังไม่กล้ากินเพราะเดือดกลัวแม่ค้าไอแล้วมีโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืมอืม
อาจจะต้องพกข้าวเหนียวไปเองอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยต้องพยายามทำให้ประชาชนผ่อนคลายแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวกันตามปกติ
อืม
ฝรั่งเองเจ้าเห็นเจ้าของบ้านก็มาเที่ยวด้วยอะไรด้วยเขาก็มีความรู้สึกอุ่นใจนะฮะ
อืม
แล้วก็ความเบิกบานใจในประเทศใกล้กับถึงวาระปีใหม่แล้วเนี่ยท่านต้องเร่งทำให้ได้เลยนะฮะ
อ๋อ อืม
พอจะถึงปีใหม่นั้นเราจะต้องมีความรื่นเริง ผมคิดว่าปีที่แล้วเราแทบไม่ได้ยินเสียงเพลงปีใหม่
ใช่
สวัสดีปีใหม่แล้วในห้างในอะไรเราไม่ได้ยินอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ได้ยินอืม
เราไม่ได้ยินไม่ค่อยได้ยินเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยต้องกระหึ่มไปทั้งหมดเลย
อืม อืม
นะฮะทั้งเซเว่นทั้งแมคโครทั้งห้างต่างๆเนี่ยเพลงของความรื่นเริงจะต้องมีตลอด
อ่า มันจะต้องมีนะอืม
นะฮะ เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เราจะต้องออกจากบ้านแล้วล่ะนะถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วล่ะนะครับ
อืม อืม
ไหนๆก็ฉีดสองเข็มสามเข็มกันมาแล้วนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องถอดหน้ากากคุยกันได้บ้างนะครับ
ใช่ อืม สองเดือนทันไหมครับ จากหนึ่งพฤศจิกาไปจนถึงว่าสามสิบเอ็ดธันวาซึ่งจะเป็นช่วงสิ้นปีเนี่ยนะฮะ ในการที่เราจะจะเหมือน renovate เหมือนกับการที่จะ สตาร์ทอัพประเทศไทยเพื่อเพื่อการนี้เลยเนี่ยนะครับสองเดือนเนี่ยพฤศจิกาหนึ่งเดือนกับธันวาอีกหนึ่งเดือนเนี่ยฮะมันจะทันไหมที่จะทำให้ประเทศไทยกลับมาคึกคักได้เนี่ยฮะในช่วงปีใหม่
ผม ผมผมว่าทันนะถ้าถ้าท่านถ้าทุกภาคส่วนช่วยกันหมดนะทั้ง
อืม
สมาคมการค้าสมาคมห้างสรรพสินค้าสมาคมสวนสนุกที่ถ้าหากว่าได้รับโอกาสเปิดแล้วนะฮะ
ครับ
ผับเพิบต่างๆเนี่ยนะรู้แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะสร้างบรรยากาศรื่นเริงแล้วก็ตกแต่งสถานที่ของตัวเองให้มีความรู้สึกว่ามันมีสีสันมีชีวิตชีวานะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ร้านอาหารต่างๆก็ร่วมกันเอาโมบายเอาอะไรต่างๆมาปิดประดับประดามีความรื่นเริงกันทั้งหมดนะนะฮะ
อืม
แล้วก็คนไทยทั้งหมดเนี่ยก็ถือโอกาสเลยมาใช้โครงการทัวร์เที่ยวไทยหรือเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับที่รัฐบาลกำลังออกมาแล้วเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ไปเดินทางท่องเที่ยวจับจ่ายนะฮะ
อืม อืม
เหล่านี้แหละทำให้บรรยากาศของการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศเราคึกคักก่อน
อืม
ต่างประเทศเนี่ย
อืม
เราก็เอาเขาเข้ามาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับกุมารทองของเราอะนะฮะ
เออ
เข้ามาแล้วเราต้องดูแลเขาอย่างดีกลับไปแล้วเขาก็ได้ประทับใจไม่ได้เป็นเจ็บไข้ไม่สบาย
ใช่ อืม
เพราะว่าถ้ามาเร็วเกินไปนะฮะสัดส่วนการป่วยของในประเทศก็ยังเยอะอย่างเงี้ย
อ่า อืมแต่เราเป็นหมื่นนะ
แล้วเราจะไปให้เขานอนโรงพยาบาลสนามเหรอฮะ
อืม
มันก็กระไรอยู่เนาะฝรั่งอเมริกาแล้วเนี่ยให้เขาหาโรงหาโรงพยาบาลให้นอนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิด
ใช่ อืม
มากันเยอะแล้วเกิดป่วยกันเยอะซึ่งแน่นอนอะภาพเหล่านั้นมันต้องไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
อัตราการติดเชื้อในประเทศไทยใช้บริการห้องพักห้องป่วยอะไรก็น้อยลงแล้ว
ครับ
นะฮะโรงพยาบาลสนามก็ทยอยเก็บแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรการติดเชื้อขึ้นมาสำหรับแขกต่างประเทศก็มีห้องรับรองมีอะไรดูแลเขาอย่างดีสบายๆ
ครับ
นะครับ
อืม เพราะในการนี้มันต้องขับเคลื่อนเรียกว่ากุญแจทุกดอกต้องออกสตาร์ทพร้อมกันนะเนาะอือหือ
ครับใช่ฮะต้องใช้ต้องใช้การเตรียมพร้อมอย่างมากผมก็ผมก็ยังเชื่อมั่นนะฮะท่านนายกก็คงจะคุยกันไปหมดแล้วล่ะนะฮะไม่อยากมาบอกว่าท่านยังไม่ได้คุยหรอกท่านคงคุยหมดแล้ว
ครับผม ครับ <laughs> เออ
นะฮะ
อืมอืมอืมอ่ะเบื้องต้นสอบทานวันไว้เพียงนี้เราได้แต่มีความหวังร่วมกันนะครับท่านว่าว่าภายในจากนี้ไปจนถึงปีใหม่ เราน่าจะได้รับฟังเพลงเฉลิมฉลองปีใหม่กันให้มันคึกคักในตลอดสองปีที่ผ่านมาที่มันเงียบเหงาเหลือเกินเนี่ยนะครับ อือหือ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับในวันนี้ครับที่ให้ให้ให้ความความคิดความอ่านกันตรงนี้แล้วก็มาช่วยกันนะครับ
ครับ
ถ้ามีอะไร
ครับผม
ทางเรา ร้อยจุดห้า ก็พร้อมที่จะจะสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่ให้ครับผม
ครับผมครับขอบคุณนะครับทั้งสองท่านครับท่านผู้ฟังด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดี